ซอยบางที่สุด ตรงนี้ก็ปักลง มันมีท่อน้ำยาง เห็นไหมล่ะ ซอยบางที่สุด
สั้นเพิ่นก็บ่เป็นครูเฮาแล้วเนาะ
ก็กรีดยางมาตั้ง 30 ปีแล้ว
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
เสียง
ดึงให้มันขาดเลยเนี่ย
เนี่ยมันตรงนี้มันจะได้เสมอสวย แต่นี่มันก็เนี่ย ตรงเนี้ยจะสวย นี่เป็นคลื่นนะของเราเป็นคลื่น
ไปดูไปจับ ไปเรียน
ครับเอาไว้บางที่สุดเท่าที่บางได้
คุณอนันต์ผมว่าให้ย้ายต้นมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะมันจะไม่ค่อยเจอแดดไง
เอาย้ายแต่เอาตีมานย้ายแต่
ย้ายแดดมันฮ้อนคนก็ได้
อยากจะเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทพานิไลท์ ไม่ว่าจะ ชุดคู่ขวัญคู่เงิน นะครับสินค้าด้านสุขภาพ สินค้าด้านความสวยความงาม สิ่งนี้ ผมเองได้ ไปทดลองใช้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนำไปให้ครอบครัวใช้เพื่อนใช้แนะนำไปทั่ว feedback กลับมาก็ ทุกคนตอบว่าดีมาก โดยเฉพาะพวกครีมหน้าเด้งแก้ฝ้า บูม นารีกระจ่าง สำหรับผมมีประสบการณ์ 5 ปีที่ห่างหาย ครับ ก็ได้ทดลอง นำสินค้าของบริษัทอะไรๆคือ เทพชาตรีครับแมนเอ็กใช้ ครับ ก็ผลการใช้ นี่มาแล้ว นะครับใช้ทั้งสองอย่างนี้ ตัวเป็นกระปุกนี้เป็นเขาเรียกว่า สินค้าตัวนี้เรียกว่าเทพชาตรี ตัวกล่องนี้แมนเอ็กครับ วิธีใช้ก็ ตัว บอกก่อนนะครับของเราทำจากสมุนไพรทั้งหมดนะครับ ไม่มีเคมีมาเจือปนไม่มีผลข้างเคียงใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้วิธีรับทานก็ก่อนอาหารเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด สำหรับแมนเอ็กนี้หลังจากเรา อาบน้ำเสร็จ เช้าเย็น เราก็ใช้การนวด การนวดก็เป็นครีมนะครับ มีกลิ่นหอมนุ่มมือ แล้วเรา บีบออกมาใช้สัก ประมาณ2 เซนติเมตรนะครับแล้วก็นวด
นวดแบบไหนพี่นวดแบบไหน
นวดก็วิธีนวดได้แหมสาธิตนะเขินๆอยู่แล้ว ครับยังไงแล้วกันแล้วไปครับ
พี่ใช้แมนเอ็กแล้วทำไมไม่เอาเข้าในกางเกงอ่ะ
อ๋อ
เอาไว้เอาไว้
วิธีนวดนะครับเราบี บีบ
บีบขนาดไหนฮะขนาดไหน
ประมาณ2 เซนติเมตร
2 เซนนะแล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาดนี้
ถือไม้ให้
3 เซน2 เซน
ครับ
วิธีนวดเราก็ นวดออกอย่างนี้นะครับ
นวด
ถือไม้
ถือไหม
เอาพี่นวดไม้ก็ได้
ก็นวด
สมมติเอาไปแล้วกัน
นวดประมาณสัก5 นาทีถึง10 นาทีจนกว่าครีมมันจะหายหนืด
แต่จริงๆแล้วมันก็ซึมเร็วซึมเร็วซึมเร็วเข้าในเซลล์
มันทำให้หลอดเลือดขยายตัวดีทำให้ กล้ามเนื้อได้รับการบริหารครับผลการใช้ 20 วันก็เห็นแล้วครับ
พี่นวดเสร็จแล้วเนี่ยนอนหลับไหมครับ
โอ้อันนี้พูดยาก
นวดเพื่ออะไรครับนวดเพื่อนอนหรือนวดเพื่อ
หลังจากใช้ไปประมาณเดือนกว่าๆครับ นอนกลางคืนเนี่ยตี 3 ตี 4ตื่นมา ครับมันตุงๆอย่างนั้นเลย
อะไรตุ้ง
ไม่ใช่ปวดเยี่ยวนะครับ
ไม่ใช่ปวดเยี่ยว
มันขึ้นมาเองอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าห่างหายไป5 ปีตอนนี้
อ๋ออาจารย์มี ปัญหาสุขภาพทางด้านตรงนี้อยู่แล้ว5 ปี
มีปัญหาเกี่ยวกับหลายโรคนะครับ
เกิดพร้อมกันแต่ตายก่อน
ครับ ก็ ช่วงนั้นก็เพื่อนฝูงเขาก็บอกนี่แหละครับ
แต่ตอนนี้
ว่าจะกินน้ำอยู่ว่าจะทำบุญมาให้มันไปก่อน
พอใช้ตัวนี้ปุ๊บหามแกติดล้อเลยครับ
ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกโอ้ตอนนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วครับ โอ้แต่ก่อน เข้าประตูบ้านมาโอ้ยแกมาเมื่อไรโอ้ข้าวอยู่ในครัวแพงเอง
เดี๋ยวนี้
โอ้ยพ่อมาเมื่อไหร่เบียร์อยู่ในตู้เย็นนะคะ
ข้าวไม่มีความสุขให้กิน
มีความสุขมากเลย
ในบ้านปลายอายุ50 กว่าก็
ครับ ประทับใจว่างั้นเถอะประทับใจประทับใจมากๆโอเค นั่นคือ การใช้ผลิตภัณฑ์โดยใช้คู่นะใช้คู่คู่ขวัญเรายังใช้คู่เลย Eraser One Pathway ฉะนั้นก็
คู่อะไรดี
ถ้าหลังจากทาเรากินได้ไหมนี่พี่
<laughs>
อย่างเร็วนะ
อย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลยใช่ไหมคือ ใช้คู่จะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ประสิทธิภาพคนที่มีความสุขภาพพร่องโดยเฉพาะเทพชาตรีผมบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มันไม่ได้เรื่องของฮอร์โมน sexual อย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของการกระบุมเรื่องของเซลล์ ใช่ไหม
ลดน้ำตาล ความดัน
ใช่ขยายหลอดเลือดเอ่ยบำรุงหัวใจบ้างอะไรบ้างมันยังได้ส่วนผลพลอยได้เพราะร่างกายเราเสื่อมลงฮอร์โมนเราพร่องไป
ให้ในเรื่องหลอดเลือดของ
ใช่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 กล้ามเนื้อด้วย
เดือนที่แล้วที่ศูนย์ พี่ประพันธ์แกหมด
เหมาหมดเลย
30 ชุดเกลี้ยงเลย
แล้วพี่ประพันธ์แกโทรมาสั่งกับพี่คุณทองแกโทรมาสั่งขึ้นแล้ว เพราะว่ายาเขาดีจริงๆโทรมาสั่งขึ้นแล้ว
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงก็
ไม่ใช่คุณจำนวนสั่งลงไป2 ชุดกำนอนนี้อย่างเดียว ไม่ใช่ แค่กำยังแข็งอยู่
โทรมาสั่งพี่คุณทองอยู่ที่บึงกาฬทางโน้นขึ้นแล้ว
ครับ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 โอเคโอเค
แนะนำไปใช้เลยครับ
ธีรวัฒน์ปุริบูรณ์ จากอำเภอบึงโขงหลงสวัสดีครับ ครับผมเป็นผู้ใช้สินค้านะครับ 3 ปีนะครับใช้และได้ผลดีน้ำหนักยางดี นะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับแล้ววันนี้อยากจะบอกกับสมาชิก Organelle Life นะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีของทุกท่านนะครับขอต้อนรับสมาชิก เข้าสู่บริษัท Organelle Life เป็นครอบครัว Organelle Life ที่อบอุ่นนะครับผมดีใจวันนี้ดีใจมากตื่นเต้นนะครับจับไมค์กี่ครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับบริษัทขอบคุณท่านประธานนะครับที่ ผลิตวัคซีนพืชนะครับผลิตวัคซีนพืชอีเลเซอร์วันพาร์ทเวย์ ครับคาร์บอกซินพัทนะครับ มาดูแลสวนยางให้กับผมนะครับแล้วสวนยางของผมประสบผลสำเร็จแล้วนะครับอยาก ให้กับสมาชิก Organelle Life นะครับที่ใช้สินค้า ได้ใช้อย่างจริงจัง นะครับมีองค์ความรู้ประกอบแล้วก็ อยากจะบอกสมาชิกที่ กำลังจะใช้นะครับหรือเริ่มต้นใช้นะครับให้ใช้อย่างต่อเนื่องและจะได้หน้ายางที่สมบูรณ์นะครับผลผลิตเพิ่มยางไม่เป็นโรคเหมือนผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ถามอะไรครับ